สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนลนะคะ ตอนนี้เราจะมาผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ให้กับ ย่าชิอยากกินผัดเปรี้ยวหวานนะคะเดี๋ยวป้าท้ายบ้านก็ เตรียมผัดพร้อมแล้วนะคะป้าท้ายบ้านก็ได้หั่น
จะลิ้วจะลิ้วจะลิ้วเราจะลิ้วเรา
แตงไว้นะคะ
แล้วเดี๋ยวละไปเอาเราค่อยล้างนะ
แล้วก็ สับปะรดนะคะ แล้วก็หมูนะคะ
กินอะไรคะ
แล้วก็มะเขือเทศ นะคะเราก็จะผัด
ฮะ มี
เช้านี้เลยนะคะ
กล่องเมื่อวานกล่องแอร์
เรามาดูเลยนะคะ ผัดง่ายๆสไตล์บายป้าท้ายบ้านนะคะ เราจะเอาที่
เอาไว้ก่อนผ้านะลูก
มันเหลือที่ครัวนะคะเราก็จะมาเอาประยุกต์ทำกับข้าวนะแต่เมนูแบบนี้นะ
ผ้าเอาไว้ก่อน
ป้ากับ
ผ้าหนูวางไว้ก่อน
ลุงจะไม่ทานนะคะ จะมีคนทานก็จะมี ย่าชิ ป้าจะบ้านปุ๊กกินอยู่เนาะแล้วก็เสือนะคะ ก็เลยผัด เปรี้ยวหวานนะคะเมนูง่ายๆเมนูที่เรา มีอะไรอยู่ในตู้เราก็เอาออกมาทำนะคะ นี่นะคะ เราจะผัดให้ หมู ให้มันสุกก่อนนะคะ เดี๋ยวนะคะ แล้วเราก็ ไปดูในขั้นตอนในการทำเลยนะคะโอ้สวัสดีค่ะ เปรี้ยวหวานนะคะ มีแตงมีหมูอย่างนี้ สับปะรดก็อร่อยก็ไม่อร่อยก็อยู่ที่สับปะรดนี่แหละ
สับปะรดเปรี้ยวแล้วไม่เปรี้ยว
มันก็เปรี้ยวเลยนะ
ก็เปรี้ยวสับปะรดบ้าน บ้านเมื่อคืน
จุกกระเสาแล้วเหรอ
อะไร
หวานน้อยนะเราจะใส่หวาน ให้อร่อยอร่อย
จ้า จ้าฝากไว้เลยลูกเอาไว้เลย เอาไว้เลยไว้เลยวางไว้นั่นแหละ ผ้านะหนูต้องวางไว้ด้วยไม่ต้องเอาไปหรอกลูก ไม่ต้องเอาไปหรอก เดี๋ยวมันเปื้อน
หอมนะคะที่ แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้ะ กระทะนี้ก็สงสัยย่าจะกินคนเดียวหมด เพราะว่า มันอร่อยหยุดไม่อยู่ ย่า มันอร่อยหยุดไม่อยู่
มาใช่มันอร่อยมันอยู่ไม่อยู่จริง
ไม่ได้ อยากกินอีกก็ผัดอีกก็ได้แป๊บเดียวก็ได้กิน ผัดของวันนี้นะ
ๆ ทอดปลาแห้งไว้ด้วยป้าไทยบ้านปลาแห้ง
ผัดของวันนี้นะเราต้อง ปลาแห้งไม่เข้าใจทอดวันนั้นทอดก็ไม่มีคนกิน ไม่เกินไปก็
วันนี้มันไม่มีอะไรนะกับข้าวอ่ะ
ทอดมันก็ไม่มีคนกิน
อะไร
ต้องทอดหรอกย่า
ให้เขาจำไปมีกับแจ่วนี่แหละ คนก็เยอะนะ จ่าเอ็มก็มาใครก็มา
มีกระทะมีเตาหลิวให้เขาทำกินเอง
มันไม่มีอะไรนะมัน
เพราะว่า
เราทอดไว้โลกทอดไว้ก็ใครจะกินก็กินใครไม่กินก็แล้วแต่เขา
งานยังเยอะเลยบ้านก็ซักผ้าคาเครื่องไว้ งานด้านหน้าก็ยังไม่ได้ไปทำ
ถ้าเราทอดปะไว้แล้วก็แล้วแต่เขาจะกินหรือไม่กินก็แล้วแต่ ทำไว้ให้แล้วเราก็ไปหาทำของงานเรา ก็ยังไม่ได้ไปถึงศาลาเขา
เมื่อคืนว่าจะมา ซักกลางคืนก็ เกรงใจคนนอนครับ
เออมันดังเนาะ
เสียงซักผ้าดัง
แต่ค่อยซักมือค่อยไม่ได้ค่อยซักมือ
มือป้าที่บ้านยังไม่หายดีเพราะว่า มันยังตึงๆอยู่ก็เลยขี้เกียจใช้มือ
ตอนเย็นนี้ก็จะซักผ้าห่ม
โอ้โห เชิ้ตสวยจังเลย
ตอนเย็นนี้ก็จะซักผ้าห่ม
วันนี้เขาก็มาถามว่า จะมีใครเอาผ้าห่มมาซักไหม
ไม่ค่ะ
ลุงอ่ะ เราก็บอกว่า
เราซักมือเอา
ตอนนั้นที่เราไปซักอ่ะคือว่าแดดมันไม่มีนะ
มันไม่มีแดดตอนนั้น
อยากให้เขาอบ แต่ตอนเนี้ย
อันนี้มันแดดมีแล้ว
มันมีแดดแล้วเราตากยังไงก็ได้
อืม เราซักเอา
เออย่าไอ้นี่มันไม่ใช่ปลานี่เลย
อีกอันหนึ่งนะอีกอันหนึ่ง
ไหน
นั่นอยู่ในข้างล่าง ไม่มีเลย
นี่เหรอ
เออมันจะมีสองอันนั่นแหละเบิ่ง
อ๋อ อันนี้มันไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เอามาพร้อมเดียวนั่นแหละ
นี่มันเป็นปลาแขยงแล้วอยู่ไหนอ่ะ
แล้วกล่องมันไม่มีบอก
ไม่มีแล้ว
อันนี้มันเป็นสองอันเหรอหรือยังไง
อ่า ทอดปลาเค็มต่อ ถ้าจะมีอันเดียวมันก็จะเด่น
เรื่องขยะเขาไม่ใส่ อืม
เอาถุงปุ๋ย
เหม็นเน่าเลยบ่าย
มะนาว
เฮ
มันแดด้
ย
มันแดดเที่ยงขนาดนี้มันจะมีเงาตรงไหน
เบิ่งด้วย
ต้นไม้ถ้าไม่ใส่อัน ที่มันไม่เชื่อมันก็ไม่งามมันก็เพียงแบบละลายมันมีเนี่ยเขา
เออเขาบ่ได้ขายดอกปุ๋ย
ไม่ได้แค่ยอดมัน
เขาบ่ได้ขายดอก ไม่รู้ว่า
อืม
เขาบ่ได้ขายดอกปุ๋ย
เอาไม่ได้ขายกันดีกว่าทิ้งเฉยๆเราก็ทิ้งลงเงาไม้กับ มันก็งามไป เดี๋ยวกินนะ ต้องกินก็ต้องกินมัน
นี่นะคะไอเจ ย่าเขาอยาก กินกับข้าวภาคกลางนะย่าต้องหัดทำเองนะทีเนี้ย ขนาดหนูกินข้าวสารหนูยังหัดทำอ่อมเอิ่มเอิ่มเลยก็ยังหัดทำนะไม่ใช่หนูไม่หัดทำ
แล้วเราไปตลาดแล้วซื้อปลา ว่าจะซื้อแล้วหมู
ซื้อซี่โครงหมูอ่อมลงก็ได้
ไม่ใช่โครงหมู
อันไหนที่ลุงป้าเขาชอบกินอ่ะเราก็ซื้อนั้น
เมื่อเช้าไปตามเมื่อวันตลาด เราก็ละมากที่เราก็ไปได้
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ